ครับ สวัสดีครับผม อ่า อันนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวสาธิตนะครับ วิธีการติดฟิล์มกระจกของ Apple Watch ตัวนี้นะครับผม จาก lovephoneshop นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการติดนะครับยังไงนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มนะครับผม สี่สิบสอง มิลนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับปึ๊บ อ่า นี่ครับ สี่สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ Apple Watch นะครับ แล้วก็ ผ้าเปียกกับผ้าแห้งนะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ ครับ อันนี้คือของเก่านะครับผมที่ ติดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้คือมันมีฝุ่นเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ลักษณะการติดถ้าเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ธรรมชาติของกระจกคือจะเรียบอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วย Apple Watch ของเรานะครับ ด้านข้างครับมันโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี รอยเหมือนกับเห็นอากาศนิดนึงนะครับ รอบๆนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของการติดฟิล์มนะครับ แต่อันนี้ที่ผมเปลี่ยนเพราะว่ามันมีฝุ่นแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลอกออกนะครับ ปึ๊บอ่า อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับนี่คือของเก่านะครับ ครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ผม ใช้ ผ้าเบอร์หนึ่งนะครับ เปียกนะครับเปียกมานะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับผม หน้าจอของ Apple Watch เรานะครับผม อ่าเราก็ทำความสะอาดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เช็ดหน่อยนะครับ สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์สองนะครับ อ่า อ่านิดนึงนะครับผมส่วนส่วน อ่า ลูกค้าที่ต้องการพวกอุปกรณ์เสริมหรือว่าฟิล์มนะครับ เคสนะครับ ของ Apple Watch นะครับ ทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับผม อ่า ถ้าสนใจลองเข้าไปคลิก ตามลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็เช็ดให้สะอาด นะครับ ครับนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าสะอาดหรือยังนะครับ แป๊บนะครับ ซูมนิดนึง มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค นี่ครับ ยังมีฝุ่นอยู่นิดนึงนะครับ เช็ดหน่อย นะ ใส่ปิ้งละโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้อง เล็งให้ตรงนะครับแล้วก็ถอดวิธีการลอกฟิล์มนะครับผม นะครับตามนี้ เราเอาลอกเอาฟิล์มออกมาแบบนี้นะครับ แอน แอนแผ่นล่างนี้นะครับผมแล้วก็ลอกขึ้นมาส่วนส่วนตัวของสามสิบแปดมิลมันจะไม่มีแผ่นรองนะครับก็ให้เราเอา อ่ามันจะมีเทปออกมานิดนึงครับ ให้เราดึงออก วิธีการใช้งานเหมือนกับตัวสี่สิบสองมิลนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูดีกว่านะครับสักครู่หนึ่ง อ่ามาแล้วครับผม อันนี้จะเป็นของสามสิบแปดมิลนะครับ นี่นะครับ คนที่ใช้ Apple Watch สามสิบแปดมิลก็คือเราดึงแผ่นนี้ออกนะครับปุ๊บแล้วเราก็แปะลงไปบนหน้าจอนะครับแต่สี่สิบสองมิลนะครับมันจะเป็นแผ่นแบบนี้ นะครับใหญ่หน่อยนะครับ เนี่ยครับ ครับอย่างนี้ ครับแล้วเราก็ลอกมาอย่างนี้นะครับปุ๊บ เนี่ยเราก็แปะให้ตรงนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำความสะอาดให้ดีทีเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยมัน จะมีฝุ่นเข้าไปติดที่หน้าจอเราได้นะครับ ครับ เนี่ยเราก็ตั้งให้ตรงก่อนอย่าเพิ่งไปกดนะครับอ่าพอเราเล็งให้ตรงเรียบร้อยแล้วก็กดมุมใดมุมหนึ่งนะครับ โทษทีโทษทีนะครับ เนี่ยครับเราก็ลูบไปเลย ปึ๊บมันจะวิ่งไปเองนะครับฟิล์มเนี่ย เนี่ยครับ ติดเสร็จแล้วมันจะวิ่งไปเอง เนี่ยครับ เนี่ยครับก็เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับการติดฟิล์มแต่มันจะมีฟิล์มอีกชนิดหนึ่งคือมันจะ เล็กกว่านี้อีกนิดนึงครับคือเขาจะ ทำมาเพื่อให้มันหลบส่วนโค้งตรงนี้ครับมันก็จะไม่เห็นนะครับแต่ว่าเนื้อเนื้อการป้องกันหรือหรือเรียกว่า เอ่อ พื้นผิวสัมผัสในการป้องกันหน้าจอเนี่ยมันก็จะเล็กลง ตามหน้าจอนะครับแต่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันผมเอาใหญ่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมกัน หน้าจอผมเป็นรอยแค่นั้นเองนะครับส่วนขอบๆผมไม่ได้ไปซีเรียสนะครับว่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับโดยปกติมันก็จะโค้งเนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้เพราะส่วนโค้งของนาฬิกาเราครับ แล้วแผ่นตัวที่มัน เนี่ยครับออกมานี่มันเป็นกระจกนะครับเนี่ย เนี่ยครับแตกละ เนี่ยอันนี้คืออันเก่านะครับผมหักให้ดูเลยครับมันเป็นกระจกนะครับ เนี่ยแตกนะครับ แล้วอันนี้อันใหม่นะครับที่ติดเข้าไปใหม่ นะครับ ครับ นี่ก็เป็นวิธีการสาธิตวิธีการติดฟิล์มของ Apple Watch อย่างง่ายๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามการ ชมรีวิวการใช้งานของเจ้าฟิล์มตัวนี้ครั้งนี้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจอุปกรณ์หรือว่า accessory ใดๆก็ลองดูตามลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับอย่างเช่นเคสแบบนี้ก็มีนะครับ เคสใส่เอาไว้ใส่นะครับปกป้องรอยนะครับผมสายสายเราก็มีนะครับผม สายของ Apple Watch เราก็มีลองเข้าไปดูนะครับในในเว็บหรือว่าในลิงก์ที่เราได้โพสต์ลงไปด้านล่างนี้นะครับขอบคุณ